คุณแม่คอลลาเจนดีมากค่ะ เซตแรกยังไม่ทันหมดผิวใสลื่นดีมาก ตื่นมาหน้า ไม่แห้งฉ่ำมากโอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับรีวิวอื่นๆด้วยที่รีวิวกันมาให้เราแบบถล่มทลายมากๆ เป็นหมื่นๆรีวิวเลยนะคะสำหรับคู่นี้นะหน่อยกินมา ห้าหก เดือนแล้วค่ะหน่อยชอบผิวหน่อยมาก ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยไม่ได้ทาแป้งเลยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทาอะไรที่มันฉ่ำๆอะไรเบาๆด้วย ผิวมันดีแล้วก็ฉ่ำมาจากข้างในเลยนะคะ เพราะว่าตัวคอลลาเจนเนี่ยมันทำให้ผิวเราอุ้มน้ำได้ดีมากๆ และที่สำคัญคือคอลลาเจนของเราเนี่ยมีโมเลกุลที่เล็กสุดๆเลยนะคะอพอเราทานเข้าไปเนี่ยมันก็จะสามารถดูดซึมได้เลยไม่ว่าจะทานตอนท้องว่างหรือไม่ท้องว่างก็ได้ เพราะว่าในคอลลาเจนของเรานะมีคอลลาเจนถึง ห้า ชนิดเลยนะคะพรีเมียมทั้งหมดย้ำนะคะว่าพรีเมียมทั้งหมดจริงๆมีโมเลกุลที่เล็กมากๆมาจากสามประเทศนะคะ มีปลาหิมะนอร์เวย์มีคอลลาเจนต่างๆ type two type one type two type three นะคะ มีครบทุก type เลย แล้วก็มีคอลลาเจนจากปลาแซลมอนด้วยก็มาจากญี่ปุ่นเกาหลีนะคะ นอร์เวย์ญี่ปุ่นเกาหลีนะ อยู่ในกระป๋องนี้ แล้วคือตัวเราเนี่ยเราเป็นคนผิวสองสี เราเป็นคนใต้เราก็เลย อยากจะ ผิวแบบใสๆบ้าง เราก็เลยกินคู่กับกลูต้าพรีเมียมตัวนี้นะคะ กลูต้ามีหลายชนิดมากๆเลยมีหลายเกรดนะแต่ของเราก็บอกได้เลยว่าเป็นเกรดพรีเมียมจริงๆ เกรดพรี